แล้วเมื่อสักครู่ค่ะอย่างที่ลุงมิกได้เจอกับทางด้านของสสเต้ด้านบนใช่ไหมคะได้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ ไม่ได้คุยเลย เขา เขา เขาบอกเขาจำผมไม่ได้ เขาบอกผมไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
เพราะว่าเขา
แค่นั้น
คนนี้
ก็ยืนยันแล้วเนอะว่าเขาบอกว่าลุงมิกกับคนที่อยู่บนเรือเนี่ยอัตลักษณ์ไม่เหมือนกันเป็นคนละคนกัน
ใช่ ใช่ ๆ ผมก็เลยไม่ ไม่สนใจ ผมก็เลยต้องเข้าห้องนั้นไปครับ
โกรธไหมครับตอนนั้นที่เขาบอกว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันดูแบบ มันออกงง ๆ อะ อะไรเขา
เออ
เขาจำไม่ได้ได้ยังไง
งง
ผมก็จะงงๆคิดอยู่ในใจ
ง งๆใช่ไหม
ใช่
แต่เราก็มีคนเดียวแหละที่อยู่ในคลิปตรงนั้นเราคนเดียวถูกไหม
อา
แน่นอนเลยครับ
อืม
มีผมคนเดียวที่หาปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ทุกคืน
อืม
วันนั้นเราผมทรงนี้ไหม
คน
ผมทรงนี้ไหม
ก็ก็ทรงเนี้ยครับ แต่ผมใส่ไอ้โม่ง
อ๋อ
กลัวไหมว่าเราจะต้องได้มาค้าความกับสสกับอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหมวก ไม่ ไม่
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เราจะสู้อย่างเต็มที่
แน่นอนครับจนถึง
อืม
จนถึงที่สุดอะครับ
อืมอืม
ค่ะพี่สิระคะแล้วตอนนี้นะคะอย่างที่ลุงมิกเนี่ยกำลังโดนอยู่ทั้งกระแสโซเชียลใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงการที่ทางด้านของสสเต้ได้ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ตัวเราวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของกฎหมายและเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากถึง โลกโซเชียลและประชาชนนะครับที่ได้ได้รับสื่อสารที่ทางเดียวเนี่ยวันนี้ ก็มีข้อมูล อีกทิศทางนึงคือลุงนิดเนี่ยได้มาปรากฏตัวและยืนยันว่า ตัวเอง เห็นว่าเป็นขอนไม้นะไม่ใช่ น้องแตงโมแล้วก็ไม่มีจิตใจอำมหิตอย่างที่สสเต้พูด ไม่มีการช่วยเหลือถ้าถ้าหากว่า ลุงนิดเนี่ยไม่ให้การช่วยเหลือ ผู้มีอันตรายนะครับ ลุงนิดก็ต้องมีความผิดฐาน ไม่ช่วยเหลือให้ ให้พ้นจากอันตรายนะครับ วันนี้ลุงนิดก็ต้องเป็นผู้ต้องหานะครับให้เราเชื่อให้ วันนี้มีข้อมูลสองด้านแล้วนะว่ายืนยันว่า เขาไม่ได้ไม่ใช่เป็นน้องแตงโมเป็นขอนไม้
อืม วันนี้คุณสิระแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
มันที่ได้แล้วและ
ดำเนิน
แล้วก็เรื่องนี้เราก็เรื่องเรื่องเรื่องผมเนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะต้องไป ไปที่ปปช อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสอบยุติธรรมนะ ส่วนเรื่องของ ลุงนิดเนี่ย ก็ได้คุยกันแล้วนะครับว่าจะไปสองช่องทาง
ค่ะ อืม
ช่องทางแรกที่วันนี้ลุงนิดมาเนี่ย คือมาแจ้งความดำเนินคดี กับพนักงานสอบสวนนะกับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับสสเต้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งพรุ่งนี้ ผม และพร้อมทนาย ทีมทีมทีมทนายจะเอาใบแต่งทนายให้กับลุงนิด ฟ้องศาลฟ้องเองด้วยอีกช่องทางหนึ่ง
อืม
นะครับก็เกรงกลัวว่าทางทางสสเต้เนี่ยเป็นสสหรือเปิด สมัยประชุมพฤษภาก็ก็ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครอง
อ้างเหตุ
ช้าแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยรวบรวมหลักฐานเสร็จก็ส่งไปที่ปปชอีกปปชต้องไป ดูสำนวนว่าจะทำเองหรือจะส่งกลับมาที่ตำรวจอีกกว่าจะ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ชื่อเสียงเกียรติยศ ของลุงนิดได้เนี่ยมาอาจจะล่าช้า ก็เลยให้ไปอีกช่องทางหนึ่งว่า อาทิตย์หน้านะครับ จะฟ้องให้เร็วที่สุด ที่ศาลจังหวัด นนทบุรีนะครับกับสสเต้
อืม
และพร้อมเรียกค่าเสียหายของสสเต้ด้วย
ตัวตัวคุณสิระรู้สึกยังไงบ้างที่เขาสองคนเผชิญหน้ากันสสเต้กลับมาอ้างว่าไม่ใช่คนนี้อย่างนี้แถไปเรื่อยอย่างเงี้ย
นะครับ ผมว่าให้สังคมตัดสินแล้วกันว่า ตอนนี้สสเต้เนี่ยจมูกโด่งขึ้นไหม ระหว่างที่มีคดีน้องแตงโมเนี่ยผมสังเกตว่าสสเต้จมูกโด่งขึ้นนะ นะ
อืม
วันหนึ่งก็โด่งเอ่อยาวไปเมตรไอ้เซนหนึ่งอีกวันก็อีกอีกเซนหนึ่งนะให้สังเกต นะครับและและให้ประชาชน
ที่
ดูว่า สิ่งที่ ลุงออกมาวันนี้ยืนยันความบริสุทธิ์เนี่ย นะแล้วก็สสเต้ที่ให้ข่าวอย่างเนี้ย ใครถูกใครผิดนะ
ที่เราฟ้องเขาอยากจะให้มันเป็นบทเรียนกับเขาให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ไหม
คือไม่ใช่เฉพาะสสเต้นะ ว่าถ้าว่าการที่มีคดีอย่างเนี้ยนะใครให้ออก ออกสื่ออยากออกสื่อหิวแสงนะครับได้หลักหลักฐานหรือพยาน ต้องตรวจสอบ นะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ไม่เป็นความจริงก็ต้องรับรับผิดไปนะครับส่วนหนึ่งถ้าเป็นพลเมืองดีเนี่ยที่ผมพูดเสมอว่า มีพยานหลักฐานรู้เห็น เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยให้มาพบพนักงานสอบสวน นั่นคือช่วยเหลือ ได้ด้านคดีได้แล้วนะครับ
ท่านท่านเตรียมอะไรไว้ช่วยเหลือทางด้านลุงนิดมั่งว่าจะเป็นทนายหรือทีมกฎหมายหรืออะไรบ้างคะ
ทีมทีมกฎหมายฮะทีมกฎหมายที่จะฟ้องสสเต้และถ้าหากว่า คดีเนี้ยถ้าคนที่คนอื่นๆนะ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานแล้วไม่ได้มีการเช็คแล้วออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย ก็ผมก็ต้องดำเนินคดีต่อ นะครับถ้าถ้าเป็นเท็จหรือให้ให้บุคคลอื่นเสียหายหรือเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมเนี่ย ก็ต้องดำเนินคดีนะครับให้เป็นเยี่ยงอย่างครับ
โอเค
พี่สิระคะถามอีกนิดนึงในฐานะเขาก็เป็นสสอันทรงเกียรติแต่มาทำเรื่องแบบนี้เราเราเรามองยังสมควรที่จะ
คิดว่าเป็นหน้าที่ไหม
ก็คือตอนนี้
ในสมัยหน้าอะไรเงี้ย
เราเราอยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนส่วนกลุ่มมากเนี่ยตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปก็ต้องใช้กฎ กฎบ้านกฎหมายกฎเมืองอะไรเนี่ยนะนะเราก็มีการเป็นสสก็มีกติกามีกฎว่าประมวลพิจารณาธรรม ก็มีอยู่ ในความผิดทางอาญาก็ใช้ความผิดทางอาญานำคดีเข้าไป ลุงนิดได้รับความเสียหายชื่อเสียงก็นำคดีทางทางทางแพ่งไป นะแล้วก็ไม่ใช่สสเนี่ยจริงๆสสเนี่ยควรจะเช็คก่อนนะ ตรวจสอบหลักฐานหรือข้อมูลเนี่ยเพราะตัวเองเป็น คนของประชาชนแล้วก็พูดอะไรประชาชนก็ต้องเชื่อเชื่อถือใช่ไหม ครับแล้วก็จริงๆแล้ว ความเป็นสสเนี่ยควรจะช่วยเหลือประชาชน ไม่ควรไปให้ร้ายประชาชน นะ
ค่ะ
ควรจะมีใจจิตใจที่ช่วยเหลือประชาชน มากกว่าที่จะไปให้ร้ายหรือ ว่าคนนั้น จิต ไม่ช่วยเหลือบุคคลอื่นครับ
ค่ะหลังจากแจ้งความแล้วจะมีไปไหนยังไงต่อบ้างไหมคะถึงพรุ่งนี้ไปปปชแล้วไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยว วันนี้ไอ้พรุ่งนี้จะมาให้ให้ลุงนิดเซ็นเซ็นเอ่อ เซ็นแต่งทนายที่นี่นะประมาณสักสิบโมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ลุงนิด
ประเมินแล้วเราจะให้ลุงลุงนิดเนี่ยมองว่าจะจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่โดยเฉพาะที่กระทบสภาพจิตใจเรามากเลยตอนเนี้ย
ยังไม่
คือตอนนี้ลุงนิดยังเดี๋ยวต้องปรึกษากันส่วนส่วนตรงนี้ลุงนิดกลัวอันตราย
อืม
ว่าเวลาไปหาปลากลางคืนเนี่ยแล้วคนไปเชื่อสสเต้มีความโกรธเคืองลุงนิด ขึ้นมาเนี่ยไปทำอันตรายหรือไม่ เราเคยมีใช่ไหมว่าดาราหนัง เอ่อผู้หญิงตัวร้ายเนี่ยเดินตลาดยังโดนแม่ค้า ทำร้ายเลยนะครับแล้วตอนนี้ วันนี้ดีแล้วลุงนิดมาวันนี้ให้ปรากฏตัวว่าตัวเองไม่ได้ทำความเกลียดชังความเข้าใจ ด้านเดียวก็จะได้มีข้อมูลสองด้านนะครับ
ในฐานะที่ตัวเองมีอ่าเรื่องกฎหมายอะค่ะแล้วจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรในคดีนี้บ้างไหมคะ
เรื่องของน้องแตงโมใช่ไหมฮะคือ
ค่ะ
ผมไม่ได้เข้ามายุ่งเลยนะเรื่องนี้แต่มายุ่งตอนที่หนึ่งเนี่ยมี มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่ามีเสียรออยู่หรือเป็นอะไรต่างๆผมก็มาปามไปรอบแล้วท่านก็ท่านก็หยุดไปละ ก็มีสสเต้ที่ที่ไม่หยุดใช่ไหม วันนั้นผมยังท้าว่าเอาอะไรนี่ที่เปิดไวน์แทงและตายเนี่ย โอ้ให้มาล้านหนึ่งเลยมาแทงผมเนี่ยถ้าไม่ตายเอากันล้านหนึ่งมา ถ้าตายผมก็ไม่ต้องติดใจความก็ก็ ก็ไม่ก็ไม่รับผิดชอบคำพูดต่างๆเลยสสเต้เคยรับผิดชอบคำพูดอะไรมั้งไหม นะ
คุณสิคุณสิระอยากจะบอกอะไรถึงสสเต้ให้หยุด แบบนี้ไหมคะ
คือถ้าไม่หยุดผมก็ดำเนินคดีต่อ ถ้าเกิดมีผู้เสียหายอย่างลุงนิด ผมก็พร้อมจะช่วยเหลือทางกฎหมาย เหมือนลุงนิดเหมือนกัน นะแล้วก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชนและการเป็นสส นะผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เองงานในสภาก็มีค่อนข้างเยอะแต่อ่านออกมาเคลื่อนไหวแล้วไม่ได้เข้าสภาเลยตรงนี้มันมัน
มีสสคนไหนที่มาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไหมครับ มีไหมไม่มีนะ ใช่ไหมมีสสท่านท่านนี้ท่านเดียวแล้วเวลาเคลื่อนไหว ใส่เสื้อพรรค หวังผล ชื่อเสียงเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่ แต่ไม่ไม่สงสงสารหรือไม่เราก็ต้องไปชอบกับ ลุงนิดหรือ น้องแตงโม หรือคนที่กล่าวถึงเสียหายเนี่ย แต่คุณต้องรับผิดชอบด้วยนะสสเต้ต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะสิ่งที่คุณทำไปสิ่งที่คุณพูดไป นะ
ในส่วนของลุงนิกหลังจากที่มาแจ้งความในวันนี้ครับรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมครับผมในการใช้ชีวิตหลังจากนี้
ลุงนิดนะลุงนิดแจ้งความแล้ว
แจ้ง
สบายใจ
สบายใจมากขึ้นไหมครับ
ก็ต้องก็สบายใจขึ้นครับ ก็ก็ดีขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้เขา ได้รู้บ้างว่า ไอ้สิ่งที่ ที่เขาพูดเนี่ยมัน มันมันไม่ใช่อะ
แล้วตอนนี้ค่ะในโซเชียลยังมีการตั้งข้อสงสัยอยู่นะคะว่าคุณนิดเนี่ยคือตัวจริงแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าไม่สามารถที่จะเทียบได้กับในคลิปอย่างเงี้ย
ใช่ครับแน่นอนเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ลุงนิดจะฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดด้วยไหมคะ
ว่าไงครับ
จะฟ้องเกรียนผู้เกรียนต่างๆที่ว่า
ในโซเชียลอะค่ะ
ผมขอเล่นเล่นเล่นตัวคาดก่อนดีกว่า
มีตัวเลขในใจไหมครับ ค่าเสียหายที่จะเรียก
ยังฮะยังยัง
ยังครับ
ยังครับ
ตรงนี้คือจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสสเต้แบบมีการมาขอโทษขอโพยอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีช่องทางการเจรจา
ใช่จะจบไหมคะหรือว่ายังไง
ก็อาจจะมีก็ต้องคุยกันก่อนครับ
คือตอนตอนนี้เราลุงนิดมาปกป้องชื่อเสียง และกลัวอันตรายที่เอ่อให้ข้อมูลด้านเดียวนะที่คนอื่นอาจจะเกลียดชังลุงนิดเจออาจจะทำร้ายลุงนิดนะ วันนี้ก็ได้ให้สังคมนะว่าฟังอีกด้านหนึ่งนะว่าเขาไม่ได้ เป็นจริงอย่างที่สสเต้พูด นะ
ครับท้ายสุดลุงนิดครับอยากมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังดูข่าวนี้และอาจจะแบบว่า มีการมาต่อว่าทั้งตัวลุงนิดเองรวมถึงครอบครัวบ้างอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาบ้างท้ายสุด
ตอนนี้ทางครอบครัวผมก็ไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องนี้ด้วย เขากลัวตอนแรกเขาจะไม่ให้ผมมาด้วย แต่ผมมัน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 เป็นสิทธิ์ของผมผมก็ต้องมา หาข้อหาหาข้อเท็จจริงอะครับ เพราะผมมันไม่ใช่คนอย่างนั้น ผมเห็นคน
ถ้าลุงเจอคนว่ายน้ำตรงนั้นจริงๆจะช่วย
ให้ให้เป็นหมาขี้เลื้อนผมก็ช่วยครับ จริงๆ
โอเค
นะ
ผม